สวัสดีค่ะ <coughs> นาวาสวัสดีค่ะ นาวาตื่นขึ้นมากินขนมค่ะ ดูท่านั่งค่ะ โอ้ ขัดสมาธิอย่างดีค่ะ อืม มาสวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงป้า นาวาไม่ได้มาหานานเลย โทรศัพท์นาวาพัง ความจำความจำเต็ม
ไม่เอาตัว
จ้ะจ้ะ โทรศัพท์ความจำเต็มพี่น้องเอ้ยบ่ได้ฮอดมาถ่ายคลิป บ่มีเงินซื้อใหม่ ถ่ายแล้วก็ได้ลบถิ้มเด้นี่ ความจำเต็ม อยากเฮ็ดคลิปนำเขา แต่ก็บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่ให้ล่ะ เลขก็บ่ถูกจ้ะ อืม อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ โอ้ย เพิ่นสิมาเฮ็ดอิหยังกับเพิ่นสิใช้ทำยังไง แม่ก็ไม่รู้ นี่ เพิ่นไปได้มาแต่ไสบ่หยังเฮ็ดจั่งซี้ เพิ่น รักนะจุ๊บจุ๊บ
เอ้า
รักนะจุ๊บจุ๊บ โอ้ ทำอย่างนั้นเหรอลูก อ๋อ ทำใส่ ทำใส่ ทำใส่กล้อง อ๋อ รักนะจุ๊บจุ๊บ <chuckles> อายทำไม ป้าอายทำไมอ่ะ กินขนมสิลูก ไหนให้แม่กินด้วยสิ อืม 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 กินขนมสั่นฮะ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะกับ สวัสดีค่ะคนว่า สวัสดีค่ะกับ สวัสดียามเช้าค่ะ
ปีปี ปีปี ปีปี